คุณเป็นเหมือนกันกับผมไหมครับ ที่เวลาเราไป input ข้อมูลไป input inspiration หรือว่าไปเรียนรู้อะไรมาครับ เรามักจะมีไฟมากแบบหูยอยากจะทำมาก เราตั้งเป้าหมายอันนี้ขึ้นมาเฮ้ยเราอยากจะทำให้ได้เลยว่ะเราตั้งใจจะทำมันให้ได้เลย คืนนี้วางแผนพรุ่งนี้เริ่มทำเลยทันที แต่พอเราหลับไปครับพรุ่งนี้ตื่นมากลับไม่ได้มีอารมณ์หรือความรู้สึกที่อยากจะทำมันเลยครับ ไม่ต้องแปลกใจนะครับ เราเป็นเพื่อนกันนะครับ ผมก็เคยเป็นหนึ่งคนที่เป็นแบบนั้นมาก่อนนะครับ จริงๆมันมีเหตุผลอยู่ครับ ผมเรียกมันว่า motivation ครับไออารมณ์ที่มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบของเราครับว่าเรารู้สึกมีไฟ รู้สึกแบบหืมอยากทำมากๆเลยว่ะ อันเนี้ยอยากทำเราทำได้แน่นอน เรามั่นใจเลยว่าเราทำได้แน่นอนไออารมณ์ motivation อันเนี้ยครับมันเป็นเหมือนแรงกระตุ้นแค่ชั่วคราวครับมันเป็นแรงกระตุ้นอารมณ์ของเราที่ทำให้เราครับรู้สึกว่าอยากจะทำมัน อยากจะได้มัน หรืออยากจะแบบเฮ้ยปักธงที่มัน ทุกๆคนเป็นหมดครับ ผมมั่นใจเลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าในบรรดาทุกคนในชีวิตที่ผมเจอ ทุกๆคนล้วนเป็นแบบนี้หมดครับ แต่มันมีแต่นะครับ ใช่ว่าคนที่ผมเจอจะไม่มีเป้าหมายที่เป็นจริงเป็นจังในชีวิต ทุกๆคนมีเป้าหมายหมดครับ แต่เราเคยมานั่งถามตัวเองหรือเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางเป้าหมายเราถึงทำมันได้ทุกๆวัน ทุกๆนาที ผ่านไปหนึ่งปีสองปี เป้าหมายนั้นก็ยังไม่หายไปครับ เรายังคงทำมันอยู่และตามล่าเป้าหมายนั้นอยู่ แต่กลับกันทำไมบางเป้าหมาย เราทำมันไปไม่ถึงหนึ่งวันสองวัน หรืออย่างนานสุดเจ็ดวันครับ เราล้มเลิกมัน เราหยุดมัน และผมเชื่อเลยว่าทุกคนมีคำเดียวเหมือนกันครับ มันไม่ใช่เป้าหมายสำหรับเรา หรือเราอาจจะไม่ได้ชอบมันตั้งแต่แรก อันนี้เป็นเป็นคำคลาสสิกสำหรับผมเลยนะครับที่ผมชอบพูดหรือชอบอ้างกับตัวเอง และผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เป็นนะครับ แต่ใน episode นี้นะครับเราจะมาพูดถึงต้นตอของมันกันครับว่าเพราะอะไร และผมจะให้สามคำถามนะครับที่คุณจะเอาไปถามตัวเอง และจะทำให้คุณครับไม่ต้องมานั่งล้มเลิกเป้าหมายของคุณ และมาตั้งใหม่ และมาทำใหม่ และล้มเลิกไปและมาตั้งใหม่และมาทำใหม่ มันเป็นวัฏจักรที่น่าเบื่อมากครับ ผมอยากให้ทุกคนเข้าใจครับว่าไอ้ตัว motivation นะครับมันไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะครับมันเป็นเรื่องที่ดีมากๆครับแต่เฉพาะที่เราใช้กับเรื่องที่มันสมควรนะครับและเหมาะสม แต่กลับกันในบางเรื่องครับเราไม่สามารถใช้กับมันได้จริงๆครับในบางเรื่องที่ผมพูดถึงก็คือในแง่ของเป้าหมายชีวิตของเราครับมุมมองผมครับผมรู้สึกอย่างนี้ว่าการที่เราใช้ motivation ในการตั้งเป้าหมายครับมันทำให้เราเสียเวลามาก เราต้องมานั่งตั้งเป้าหมายด้วยไฟของเรา พอตอนนอนไปพรุ่งนี้ตื่นมาเอาล้มเลิกอีกแล้ว ผมอยากให้คุณฟังตัวอย่างนี้ก็ได้ครับ เป็นตัวอย่างจริงจากผมเองเลยนะครับ ที่ผมมุ่งมั่นและตั้งใจเลยว่า เฮ้ย กูแม่งมีไฟมากเลยว่ะ กูอยากจะทำสิ่งนี้ว่ะ ตั้งใจมากว่า เฮ้ย เราจะฝึกเทรด เราจะเป็นเทรดเดอร์ เพราะว่าเห็นคนประสบความสำเร็จจากการเป็นเทรดเดอร์ ผมได้ inspire มาจาก YouTube ใช่ไหมครับ ตอนนั้นผมกำลังหาเสพ input ที่มันดีๆเข้าหัว แล้วผมรู้สึกว่า เฮ้ย ผมมั่นใจ ผมอยากจะเป็นว่า ผมรู้สึกอยากจะเป็น เฮ้ย นั่งเรียนรู้ถึงตีสองตีสามโอ้โหหลับมาตื่นมาแบบหืม ไม่มีอะไรเลยครับตื่นมาไม่รู้สึกอยากอีกแล้วครับไม่รู้สึกว่าแบบเราอยากจะเป็นเทรดเดอร์แล้วอ่ะคือมันเป็นเหมือนอารมณ์แค่ชั่วคราวของเราครับมันเป็นการถูกกระตุ้นจากสิ่งที่เราอยากได้ครับแต่มันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการครับผมเลยมานั่งคิดกับตัวเองนะครับตอนอดีตที่ผ่านมาว่าแล้วเพราะอะไรวะทำไมเราถึงเป็นแบบนั้นจนผมได้คำตอบครับจากโค้ชของผมเองนะครับเขาพูดไว้ในสัมมนาที่ผมไปสัมมนาก็ค่อนข้างดีมากจริงๆไม่ใช่เรื่องที่เขาพูดเจาะจงกับใครสักคนหรอกครับแต่ว่ามันเหมือนเป็นการอธิบายหรือว่าสอนให้เห็นภาพแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยคำนี้แม่งทัชใจมามากเลยว่ะที่มันเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะเราไม่เข้าใจหรือเราไม่รู้วัตถุประสงค์ของเราจริงๆว่าเราต้องการเป้าหมายนั้นไปเพื่ออะไรครับคุณลองนึกดูสิครับว่าในอดีตที่ผ่านมาครับคุณเคยถามตัวเองไหมครับว่าไอ้เป้าหมายที่คุณตั้งด้วยแรง motivation นะครับหรือแรงกระตุ้นแค่ชั่วคราวครับคุณอยากได้มันไปเพื่ออะไรครับหลังจากนั้นนะครับมันเปลี่ยนวิธีคิดของผมมากมันเปลี่ยนการตั้งเป้าหมายของผมมากครับผมยังคงรู้สึกมีแรง motivation หรือโดนกระตุ้นมาก็ยังเป็นเหมือนเดิมนะครับผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยแต่สิ่งที่ผมเปลี่ยนคือวิธีคิดของผมครับผมจะถามตัวเองสามคำถามนี้ครับและผมอยากให้คุณจดจำไว้ให้ดีครับทุกๆครั้งที่คุณตั้งเป้าหมายอะไรขึ้นมาและถ้ามันมีแรง motivation ตามมาให้คุณถามสามคำถามนี้ครับข้อที่หนึ่งครับทำไมถึงเป็นเป้าหมายนี้ข้อที่สองครับเป้าหมายนี้มันสำคัญยังไงกับเราและข้อสุดท้ายครับแล้วเราทำเป้าหมายนี้ไปเพื่ออะไรสามคำถามนี้มันอาจจะดูแบบกำกวมหรือมีความใกล้เคียงกันนะครับแต่อยากให้คุณลองเปิดใจกับตัวเองใช้เวลากับตัวเองและปล่อยให้คุณได้ตอบออกมาด้วยความสัตย์จริงครับและคุณจะเห็นเลยว่าเป้าหมายที่คุณตั้งไว้มันเป็นเพียงอารมณ์ชั่วคราวที่มาจากแรง motivate หรือเปล่าครับหรือว่ามันมาจากความต้องการหรือความอยากของคุณจริงๆถ้ามันเป็นในกรณีแรกครับคุณหยุดเลยครับต่อให้คุณต้องการหรือ want แค่ไหนคุณไม่ต้องตั้งให้เสียเวลาครับพรุ่งนี้คุณก็ไม่อยากแล้วอย่างช้าสุดก็สามวันห้าวันเจ็ดวันครับแต่ถ้าคุณมีคำตอบในสามข้อนี้คุณต้องวางแผนมันออกมาให้ชัดเจนเลยครับขอเป็น specific ที่สุดครับให้ชัดเจนทั้งหมดเลยครับเฉพาะเจาะจงไปเลยว่าเราจะทำมันตอนไหนเราจะทำมันยังไงทำมันด้วยอะไร deadline ตอนไหนสามคำถามนี้นะครับมันเป็นสามคำถามที่ทรงพลังมากมันจะเปลี่ยนการตั้งเป้าหมายของคุณไปเลยครับและคุณจะไม่ต้องมานั่งตั้งเป้าหมายแบบเดิมทุกๆครั้งเลยครับทุกๆปีคุณไม่ต้องมานั่งตั้งเป้าหมายเดิมซ้ำๆครับเพื่อให้คุณเห็นภาพได้ชัดเจนขึ้นนะครับอันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นเป้าหมายของผมเองผมตั้งเป้าไว้ว่าผมอยากลดน้ำหนักนะครับให้ได้สิบกิโลภายในปีนี้คำถามแรกครับทำไมคำตอบง่ายมากครับผมอยากที่จะดูดีมากขึ้นนะครับอยากหุ่น firm มากขึ้นคำถามที่สองมันสำคัญยังไงผมอยากมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากขึ้นครับผมไม่อยากมีโรคในตอนอายุที่เยอะครับผมเลยเลือกที่จะออกกำลังกายกินอาหารดีๆครับหรือว่า control หรือควบคุมการกินของตัวเองและข้อที่สามครับเพื่ออะไรคำตอบของผมง่ายมากครับเป็น basic มากๆคือผมต้องการมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ให้นานที่สุดครับเพื่อที่ผมจะได้ใช้เวลากับครอบครัวของผมกับลูกของผมกับภรรยาของผมกับคนอื่นๆอีกมากมายที่อยู่รอบตัวผมครับมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าไอ้เป้าหมายเนี่ยผมมั่นใจว่าผมทำมันได้จริงๆครับและตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันนี้ครับซึ่งพอดแคสต์นี้ถูกอัดวันที่ยี่สิบเอ็ดมกราคมนะครับน้ำหนักผมหายไปเกือบสามกิโล มันอาจจะดูแบบไม่เยอะนะครับ แต่สำหรับผมแล้วผมภูมิใจมากที่มันไม่ใช่แรง motivation เหมือนเดิมอีกแล้วครับ ทุกๆปีผมเป็นเหมือนกันเลยครับที่เป็นแรง motivation แล้วก็ต้องกลับมานั่งเซตเป้าหมายใหม่ กลับมาเริ่มต้นใหม่เสมอเลย ผมอยากให้คุณใช้ช่วงเวลานี้ครับ ลองถามตัวเองดูครับทำไมสำคัญยังไงและเพื่ออะไร ขอแบบที่ผมบอกเลยครับ เปิดใจคุยกับตัวเองให้มากที่สุดครับ หลับตาแล้วถามตัวเองก็ได้ครับ ไม่ต้องสนใจว่าคนรอบข้างจะพูดยังไงนะครับ ไม่ต้องสนใจว่าเราจะเขินหรือว่าจะอะไรครับ ถามตัวเองไปเต็มที่เลยครับ ใช้เวลาของเราให้อยู่กับตัวเราเองมากที่สุดครับ ถามจนให้เจอครับว่าทำไมต้องเป็นเป้าหมายนี้ มันสำคัญยังไง และเพื่ออะไร ถ้าคุณเจอคำตอบ สาม ข้อนี้นะ ผมรับประกันเลยว่าเป้าหมายเนี่ยครับ มันจะไม่หายไปไหนครับ มันจะอยู่กับคุณอีกนานเลยครับ จนกว่าคุณจะบรรลุมัน และขั้นตอนการบรรลุมันง่ายมากครับ คุณลองไปศึกษาเรื่อง Smart Goal เพิ่มครับ และคุณจะ achieve กับทุกๆเป้าหมายของคุณอย่างแน่นอนครับ ใน episode นี้ผมจะไม่ลงลึกเรื่อง Smart Goal นะครับ แต่ผมอยากมาแชร์เรื่องการตั้งเป้าหมายนี้ครับสามคำถามนี้แหละครับที่จะทำให้คุณนะครับมีมุมมองต่อการตั้งเป้าหมายเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ ลองดูนะครับ ถ้าไม่มั่นใจตรงไหน หรือสงสัยตรงไหน คุณสามารถทักมาหาผมได้เลยครับ direct มาหาผมได้เลยครับ ผมพร้อมที่จะให้คำแนะนำกับพวกคุณทุกๆคนครับ ถ้ามันทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น ถ้ามันทำให้การตั้งเป้าหมายของคุณเปลี่ยนไปมากขึ้น ผมยินดีช่วยครับ ผมไม่ต้องการอะไรจากคุณเลย ผมต้องการให้คุณเอามันไปใช้และทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นแค่นั้นพอครับ ลองดูนะครับสามคำถามครับทำไมต้องเป็นเป้าหมายนี้ และมันสำคัญยังไง และเราทำมันไปเพื่ออะไร หลังจากที่คุณได้คำตอบแล้ว ให้คุณเอามันไปใช้กับทุกๆเป้าหมายในชีวิตของคุณได้เลยครับ และผมรับประกันเลยว่าชีวิตต่อจากนี้ของคุณจะเปลี่ยนไปอีกมากเลยครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมอยากเชิญชวนพวกคุณทุกคนเลยครับ ที่จะเรียนรู้อย่างจริงจัง ลงมือทำอย่างจริงจัง เพื่อผลลัพธ์ที่ดีในชีวิตของคุณเองครับ และถ้าคุณทำมันได้ ผมอยากให้คุณส่งต่อสิ่งดีๆเหล่านี้ ความรู้ดีๆเหล่านี้ครับ ให้กับคนอื่นๆเช่นกันครับ คุณไม่จำเป็นต้องส่งคลิปวิดีโอผมไปครับ ถ้าเวลาใครที่ต้องการความช่วยเหลือ หรือคุณอยากแนะนำให้คุณเอาความรู้ที่คุณทำมันได้เลยครับ ที่มาจากประสบการณ์ของคุณเองไปแบ่งปันเลยครับ เราจะได้ยกระดับสังคมของเราให้ดียิ่งขึ้นครับ ยกระดับชีวิตของคนรอบข้างของเราให้ดียิ่งขึ้นครับ ผมเป็นกำลังใจให้กับคุณนะครับ ขอให้นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป คือจุดเริ่มต้นที่ดีของชีวิตคุณครับสำหรับ episode นี้ผมต้นต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ และเจอกัน episode ถัดไปครับ Have a nice day ครับ